สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ หลายคนเริ่มสงสัยว่า <coughs> ทำไมหมู่นี้แต่งหน้าอย่างเงี้ย ก็มันใช้เวลาให้สั้นลงอะนะคะ จะได้แบบไม่ต้องเยินเยอะดูตั้งแต่แรกเนาะนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Benefit นะคะ นี่คือ Benefit Powmade ค่ะ เป็น Brow Pomade นะจ๊ะ ทีดิว ทีดิว นะคะ ดิฉันพูดข้อดีของเขาก่อนเลยนะคะ เป็นคนชอบใช้แบบนี้มากนะคะ แบบเป็น pomade เป็นเนื้อแบบเนี้ย เนื้อครีมอย่างเงี้ย แล้วมันก็สับ แล้วมันจะมาพร้อมแปรงแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือแปรงของเขานะคะ แปรงของ Benefit เหมือนกันนะคะ เป็น brow pomade เป็น dual นะคะ เป็นสองหัวนะคะ หัวด้านหนึ่งไว้ทำครีมนะคะ มันจะมีความนุ่มอยู่นิดๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบนุ่มมากนะ มัน เพราะว่ามันต้องใช้ในการเขียนคิ้วใช่ป่ะ ถ้านุ่มมากมันจะไม่สามารถวาดขึ้นโครงหรือทำอะไรได้เลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นขนแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้คุณนั้นเซตคิ้วขึ้นไปนะคะ อีกอย่างนะคะ ของผลิตภัณฑ์อย่างนี้ก็คือนี่ในของเขาเห็นไหม เห็นป่ะว่ามันจะมีเป็นเหมือนขั้นบันได วิธีการนะคะก็คือคุณแตะลงไปบนผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ปาดตรงนี้ ปาดมันออกนะคะเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ มันจะได้ผลิตภัณฑ์ทรงที่พอดี แล้วก็เริ่มเขียนนะคะ แต่ละคนคิ้วไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทรงคิ้วใครทรงคิ้วมันนะ <laughs> อันนี้คิ้วแบบเอ็ดนะคะ ก็คือตรงเนี้ยมันหนาเห็นปะ เห็นความหนาปะ มันหนามาก แต่ตรงนี้มันบางนะคะ เพราะฉะนั้นเอ็ดจะชอบทำหางมันก่อนน่ะนะคะ นี่เห็นไหมไม่มีถูกผิดนะ มันไม่แบบ มันไม่ใช่ว่าแบบการวาดไปเป็นวิธีที่เอ็ดไม่ได้บอกว่าวิธีที่ถูกนะ แต่เอ็ดถนัดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เติม อันนี้คือแบบ ต้อง ต้องวาดคิวมาสักพักแล้วนะ ถึงทำได้แบบนี้นะคะ ถ้าทำแรกๆก็อย่าเพิ่งแบบลงสีหนักๆนะจากนั้นก็ดูความเท่ากันไม่เท่ากันนะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ เมื่อมาถึงช่วงหัว หัวคิ้ว ซึ่งมันควรจะบางนะคะ มันไม่ควรจะเป็นแทบจะต้องไม่ไม่ใช่สีเดียวกัน ความจริงจะใช้สองสีผสมกันก็ได้นะคะ ก็คือตรงหัวคิ้วเป็นสีหนึ่ง หางคิ้วสีหนึ่ง หางคิ้วเข้มกว่าหัวคิ้วนะคะ แต่นี้ใช้วิธีการเบามือก็คือใช้สีเดียวเลยนะคะ แล้วก็คือพอ พอถึงช่วงหัวคิ้วอะก็เบามือ เบามือลงนะคะ ได้มาแล้วนะคะ <laughs> นะคะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะที่เป็นตัวของนี้เป็นพวกมันนี้ อันนี้นะคะ เราเอาไว้เซตคิ้วนะคะ เช่น ถ้าคุณต้องการให้มันบางลงนะคะ ดูบางลง และขนไปในทางเดียวกันนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เอาตัวนี้เป็นตัวจัดแค่นี้เองค่ะ เรียบร้อย ง่ายๆ ก็มาลองใช้กันได้นะจ๊ะ กับ Benefit Powmade นะคะ มีให้คุณตั้งแต่เบอร์สองนะคะ ยันเบอร์ห้าเลยนะคะ แปดเบอร์ด้วยกันนะคะ รวมถึงตัวแปรงด้วยนะคะ